อย่าล้อเล่นกับระบบนะครับ งานนี้เนี่ย ต้องถึงมือสารวัตรแจ๊ะ มือปราบ ที่ ถูกส่งไปจากเมืองกรุงเลยนะฮะ ไปยังชายแดน จังหวัดสระแก้ว เพื่อจับกุม บูภูมิพัฒน์นะครับ พี่ชายของแจง ภรรยาแจ๊สชวนชื่น หลังจากที่ ก่อเหตุสร้างความวุ่นวาย ป่วนครอบครัวตลกดังมานานนะครับ เพิ่งบุกไปบ้านเขาเข้าไปขโมยรองเท้าสุดที่รักของแจ๊สชวนชื่น มูลค่าหลักแสนนะครับ แล้วก็ยังทิ้งพวก ถุงยางอุปกรณ์เสพยาไว้ในบ้าน แถมกลับไปไลฟ์สดท้าทายนะครับว่าอ้วนเนี่ยแหละเป็นคนทำเองนะ แถมเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ยังมาโผล่ หน้าร้านเสื้อผ้าของคุณแจ๊สที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ย อารมณ์ประมาณว่านี่ อยู่ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปแบบ เข้าไปหาเลย เอาไหม ครอบครัวของแจ๊สและแจงก็เลยเกิดความรู้สึกวิตกกังวลนะครับ เพราะว่า ไอ้วายร้ายเนี่ยมันเข้ามาใกล้ตัวเข้าทุกทีแล้วนะครับ งานนี้เนี่ยผู้การจ๋อสั่งสารวัตรแจ๊ะเลยครับ มือปราบ น้องรักศิษย์เอกเนี่ย จ๋อ ลงไปเลยนะ ชายแดนด่านคลองลึก จังหวัดสระแก้ว แล้วก็บุกเข้าไปรวบตัวบูนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้บูก็บอกเป็น FC ของสารวัตรแจ๊ะด้วย แต่พี่แจ๊ะเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกนะ แกเนี่ย ป่วนเข้ามานานแล้ว ซึ่งในบูเนี่ยก็ได้โพสต์นะครับ ก่อนหน้านี้ ไม่นาน หลักชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะบอกพี่ๆตำรวจครับ ถอนกำลังไปเถอะครับ ผมรู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อเช้าวานนี้แล้วครับเนี่ยยังปากดีนะครับ แถมยังบอกว่าเข้าใจในหน้าที่ของตำรวจนะ ส่วนผมเมื่อไม่ได้ความยุติธรรมก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองแบบนี้แหละครับ แจ้งอะไรไปคดีก็ไม่คืบหน้า แต่คดีที่ผมถูกใส่ร้ายดันเร็วปานฟ้าผ่า จับขังเรียบร้อยแล้ว คดีคนมีเงินยังไม่สอบสวน คดีผมจับขังแล้ว พูดอย่างกับตัวเองเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วคนตำรวจเนี่ยเขาไปจับนะครับ ก็ตัวเองเนี่ยสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหา ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนป่วนเขาไปเรื่อยทั้งๆที่เขาเนี่ยก็เลี้ยงดูเป็นผู้มีพระคุณนะฮะ โทษคนอื่นไปเรื่อยครับ งานนี้สารวัตรแจ๊บอกไม่เอาไว้หรอกนะ ไปลากคอมาจากสระแก้วเข้ามาดำเนินคดี ที่กรุงเทพเลยนะครับ